เอ ไอ เอส โชกี้โชกี้ ครีมรสช็อกโกแลต ผลิตภัณฑ์เบบี้มายเฮลตี้พลัส
Kidzaaa The Audition กับช่วงเวลา สาม สัปดาห์สุดท้ายในการค้นหาซุปตาฟันน้ำนมเข้มข้นขึ้นทุกขณะเข้มข้นจนพี่เลี้ยงเปิ้ลถึงขนาดต้องออกสเต็ปมาท้าดวลเพื่อวัดความซ่าและความสามารถกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าสเต็ปเทพอย่างพี่เปิ้ลจะทำเอาน้องพีคคะแนนตกในสายตาครูซ่าหรือเปล่านะ
เออเอางี้เอางี้เอางี้ส่งไปครูซ่าเลยครับผม เออนี่เออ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  เย้ เข้ารอบต่อไปเลยครับผม
น้องพีคว่าที่ซุปตาคนต่อไป งานแดนซ์ยังไม่จบแต่ว่าเด็กหลายคนเกรงว่าเต้นอย่างเดียวจะไม่เร้าใจครูซ่าพอเลยออกแบบสเต็ปมาให้เจ็บขมับกันสักนิดหนึ่งครับ
เฮ้ย ว้าวโอ้โห โอ้โห
หลังจากโชว์ลีลาโยคะยิมนาสติกยังไม่สะใจครับต่อกันที่ลีลาของการโชว์แมวเหมียวลอดบ่วงเอ้ยไม่ใช่ฮูลาฮูป เป็นการเต้นที่ผสมครบเลยครับทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเอ้ยนั่นมันงานบวช
โอ้โห ยอดอ่ะโอ้โห ครับ
เอาละครับอันดาขอท้าไขว้ครับเอาละครับมีการขอท้าไขว้จากพี่อันดาครับ
น้องเก่งมากเรามีความสามารถด้านอื่นไหมคะน้องนาดา
เล่นมายากลค่ะ โอมเพียง โอมเพียง
เฮ้ย เฮ้ยน่ารักอ่ะน่ารักจังเลยแม่แล้วนี่มันปกติแล้วเหรอ อ่ะทำอ่ะทำ ครูซ่าครับเลือกหรือไม่เลือกน้องนาดา
เลือกหรือไม่เลือกครับกับน้องนาดาวครับกับการโชว์เย้ น้องนาดาว่าที่ซุปตาคนต่อไป
งั้นเราไปพบกับหนุ่มหล่อนัก entertain คนต่อไปเลยนะครับน้องภคิน เนี่ย
เอ๊ะนี่อะไรเอ่ยใช่หมวกหรือเปล่าโอเคครับผมคิดอะไรดีเดียวครับ
แม่มีพลาดเล็กน้อยครับ
นะครับ ปิ้ง
มีไหม
ไม่มีครับ
มีอีก
ดึงออกมาเป็น ว้าว สุดยอดครับน้องภคิน
มีครับ
มีอีก โอ้ โอ้ โอ้
ออกมาได้ไงอ่ะ เอามารวมกันนะครับ
เอามารวมกัน
เอาละครับจะเสกเป็นอะไรออกมาฮะ
ปิ้ง
โอมเพียง ว้าวเป็นโชว์จบที่สวยงามมากครับการโชว์มายากล
มาได้ยังไง
ไม่ใช่มายากล
คืองงมากเก่งจริงๆ
นี่ ไหนมาดูนี่นี่ครับ นี่นี่เป็นคนนะครับ พอเปิดมานะครับ น่าจะกลายเป็นกระต่ายทันที
มาดูมายากลของพ่อเปิ้ลกันครับ
มาดูคนนี้ครับนี่อันนี้เป็นคนนะครับ เดี๋ยวเปิดออกมาน่าจะเป็นผีทันที
อ๋อเป็นผี
แดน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 กลายเป็นผี
ว้าสุดยอดเลยครับออกา
ตอนนี้พี่เปิ้ลนอนหลับยังมีความสุขครับผมงั้นเรามาตัดสินกันเลยดีกว่าครูซ่าเลือกหรือไม่เลือกแล้วมากินครับผม
เลือกหรือไม่เลือกครับกับน้องภคินครับแม่ผมชอบโชว์มายากลนี้มากเลยนะฮะน้องเก่งมากเลยเอ้าแต่โทครูซา คุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่คิดเหมือนกันไหมครับว่าบางทีการลุ้นว่าเด็กจะโชว์รอดหรือไม่จบหรือไม่จบจะยอมโชว์หรือไม่ยอมโชว์บนเวทีก็เป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะไม่ว่าเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ความสุขที่ได้เห็นเขากล้าขึ้นไปยืนบนเวทีก็เจ๋งที่สุดแล้วล่ะครับ
งั้นเราไปพบกับสาวน้อยคนเก่งของเราคนต่อไปเลยนะครับน้องอันนา
โผล่มาจากท้องฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดดแดงแดงแต่งตัวทาแป้งบอกผสมยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
สุดยอดเลยครับน้องเต้นเก่งมากโอ้โห
ประกวดหน้าพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งกันดีกว่า
อันนายิ้มแฉ่งหนึ่งสองสาม
น่ารักที่สุดเลยครับ
หนึ่งสองสาม นี่ อ่านี่นี่นี่อ่ะ
พี่อันดา
หนึ่งสองสามพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนี่ หนึ่งสองสาม
ว้ายยิ้มตาปิดเลยฮะ
กันเลยดีกว่าครูซ่าครับเลือกหรือไม่เลือกน้องอันนาครับผม
เลือกหรือไม่เลือกครับกับน้องอันนาพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งน่ารักดวงนี้จะถูกใจครูซ่าหรือไม่แล้วก็โธ่ครูซ่า
งั้นเราไปพบกับ Kidzaaa หนุ่มหล่อมากความสามารถคนต่อไปเลยนะครับน้องฮักกี้
โอ้ยฮักกี้เจ็บขา
ขาเป็นอะไรครับลูก
หูล้มครับ
แล้วฮักกี้จะโชว์ได้เหรอครับ โอ้โหเก่งมาก
อ้าวตบมือฮักกี้หน่อย
ขอนะครับขอเสียงปรบมือฮักกี้
I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'll just strut in my birthday suit.
เอาละครับได้รับสัญญาณจากคุณพ่อแล้วครับจะมีโชว์อะไรชอเกาตูดแล้วครับเฮ้ย แล้วก็ น้องฮักกี้ทำอะไรครับ
ให้พี่ช่วยอะไรไหม
หาอะไรอยู่ฮะ ทุกคนงงกันทั้งรายการเลยฮะ
Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Nothing at all.
ผมชื่นชมในความนิ่งของน้องฮักกี้มากเลยฮะ
ทำไมครับเมื่อกี้
เป็นท่าบังคับ
เป็นท่า
แต่แต่ถอดไม่ออด
อ๋อถ้าจะถอดเกมเมื่อกี้คือโชว์ ไอเราก็นึกว่าคันตูดใช่ฮะ
อ๋อมางั้นเรามาตัดสินกันเลยดีกว่า ครูซ่าครับเลือกหรือไม่เลือกน้องฮักกี้ครับ
เลือกหรือไม่เลือกครับกับน้องฮักกี้แม้จะมีลงทุนถอดกางเกงโชว์ในรายการนะครับแต่ผมชอบนะครับน้องเขาหน้าตาน่ารักดีแล้วก็โธ่ครูซ่า
ต่อเลยน้องลิต้า
อ้าวขึ้นมา
เออเออ
ลีลาไม่ธรรมดาครับแต่หน้านี่ไม่ขยับเลยนะฮะ นิ่งมาก
ตรับตึบตึบตรับตึบเด้มีไหลไหลไหล
งั้นเราตัดสินกันเลยเนาะ มางั้นเราต้องมาลุ้นกันนะครับให้ครูซ่าลงมาเลือกน้องลิต้าเพื่อให้เข้ารอบต่อไปนะครับ
เลือกหรือไม่เลือกครับกับน้องริต้าครับเปลี่ยน verb ใหม่ฮะจาก dancing เป็น dancing นะฮะหน้านิ่งมากเลยครับแล้วก็โทครูซ่า
งั้นเราไปพบกับ kidzaaa คนต่อไปของเราเลยนะครับน้องสกาย
หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดสาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอน
แม่แก้มน้องเขายุ้ยดีจริงๆเลยฮะหน้าเอาสีแต้มแก้มนะครับจะได้รู้ว่าข้างในในไส้อะไรไม่ไม่ใช่ซาลาเปา
เย้ เหนื่อยเลยไหมคะเหนื่อยเลยไหมครับว่าคุณบิ๊กครับ
อะไรครับ
เพลงจบแล้วครับ
เพลงจบแล้วเหรอครับไม่รู้ตัวเลยกำลังมันเลยอ่ะ
เออ
ครับผมมางั้นเรามาฟังการตัดสินกันเลยดีกว่าครับผมครูซ่าครับ ตกลงครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องสกายครับผม
เลือกหรือไม่เลือกครับกับน้องสกายครับผมชอบทรงผมน้องเขามากเลยฮะทรงเกลแคปเกลแคปหรือแปลเป็นไทยก็คือทรงกะลาครอบนั่นเองครับแล้วก็โทษครูซ่า ถึงตอนนี้พ่อแม่ทุกคนนะครับอยากให้หนูๆน้องๆมาโชว์ความสามารถทักษะกันเต็มที่ในรายการของ Kidzaaa ครับแต่อย่าลืมเตรียมความพร้อมจากบ้านเหมือนน้องกันคนนี้ครับพร้อมไหมครับน้องกันครับ แม่ผมดูทรงแล้วไม่ใช่น่าจะพร้อมหรือไม่พร้อมครับแต่กวนแล้วก็ซ่าสุดๆแบบนี้นี่เอง
เอาละครับงั้นเราไปพบกับ kidzaaa คนต่อไปของเราเลยนะครับน้องกัน
เราไม่ชักไปยังไง มาลอยเลยไป
ท่าทางจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่จืดหัวใจเจ้ากรรมที่เธอยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจที่สนเหมือนเด็กไม่ทันได้ใบขับขี่ควบคุมอย่างดีก็ยังนี้ก็ยังหลุดหาย
ฝาก
ให้เธอเลี้ยงดู
กับเธอ
นี่นี่หมุนขาหมุนขาเริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อย
ไปเลยไปโอ้ยใจหมดโอ้
สักกันสักกัน ฟันสักแค่ฟัน
โอ้ตาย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 
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห
อ้า
นี่โอ้โห
ลงลง อ้าวสุดยอด
โอ้โห สุดยอด น้องมีความสามารถนะครับในการทำหน้าตามรูปภาพหนึ่งสองสามอึ๊บ
เว้ย
เอ
ทำหน้าเหมือนด้วยเออ
อ คนอื่นทำไหมพี่เปิ้ลครับถอดแว่นทำให้น้องดูหน่อยครับผมนี่โอ้โหนี่เห็นไหม
ให้ทายว่าใคร เฟิร์น ให้ทำตาเหล่ไม่ได้ให้ทำผมบาง
หมดเลยอ่ะ
เก่งมากมากเรามาฟังคำตัดสินกันเลยดีกว่าครูซ่าครับครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องกั้งครับ
น่าถูกใจสาวๆจนถึงต้องเข้าไปดึงครูซ่ากันเลยครับน้องออกกันเย้ น้องกันว่าที่ซุปตาคนต่อไป ยังไม่จบง่ายๆกับเทศกาลแดนนานาชาติระบาดกันไปถึงช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ